เราจะส่งไม้ให้กันได้ยังไง สื่อ แต่ละสื่ออุดมการณ์แต่อุดมการณ์ที่ท่านได้บันทึกไว้นั้นนั่นคือ อุดมการณ์ของกลุ่มท่านนะครับของกลุ่มท่าน ต้องทำตามอุดมการณ์ที่ท่านทำไว้ก็เหมือนเราว่าเราจะทำอะไรให้มันสำเร็จนั่นแหละคืออุดมการณ์ ตั้งสัจจะกับตัวเองคุยกับตัวเอง คุยกับตัวเองโอ้ยคือหอมกาแฟแต่เฮ้ยข่อยสิเป็นลม เขาหอมแต่ผมจะเป็นลมจริงๆนะ เพราะว่าผมได้กลิ่นแล้วผมไม่รู้เป็นอะไร เมื่อก่อนทำงานอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยผมจะเดินขึ้นรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าเนี่ย มันก็จะมีกาแฟคั่วสด ไอ้ตัวนั้นแหละต้องรีบให้ได้พอแวบสอดบัตรจืดมันไปเลยเหอะ นั่นแหละคือผมมีประสบการณ์ที่ว่า ขับรถให้เจ้านายขึ้นไปเพชรบูรณ์หน้าหนาวๆเนี่ยเขาก็คิดว่าผม ดื่มกาแฟ เจ้านายก็ชงมาให้ เจ้านายก็ใจดีแต่ไม่คิดว่าลูกน้องทานไม่ได้ดื่มไม่ได้ ผมก็จะดื่มให้สองกึกแค่นั้นแหละ หัวใจนี่เต้นแรงครับหัวใจนี่เต้นแรงเหงื่อสั่นจะเป็นลมให้ได้หน้าหนาวแต่เหงื่อแตก ต้องรีบวิ่งเข้าไปห้องน้ำ อาบน้ำอาการนั้นก็จะหายไปเพราะว่าใครที่ไม่ถนัดก็ยังอย่าไปใช้นะครับมันจะบีบหัวใจ ผมโดนกับตัวเองมาแล้ว นะโดนกับตัวเองมาแล้ว ท่านอาจารย์ไพวัน รับหน้าที่ช่วงบ่ายนี้ท่านจะ มา บรรยายเรื่อง การที่เราจะเล่นกับสื่อได้ยังไงสื่อแต่ละสื่อที่ท่านให้ไว้เป็นการบ้านเมื่อวาน ว่าท่านเอาไปดูแล้ว พิจารณาแล้ว เล่นกับสื่อแล้วดูแล้ววิเคราะห์วินิจวิเคราะห์ดีแล้ว ว่าท่านจะบรรยายยังไง
ให้เราทำความเข้าใจว่า กิจกรรมแต่ละวันเนี่ยมันจะสืบมันจะส่งต่อกันนะครับส่งต่อกันในแต่ละวันในแต่ละวันมีการซ้อมมีการซักซ้อมมีการเตรียมอารมณ์การมีการกระตุ้นกลับมาใหม่นะครับ อะไรที่ติดปุ๊บครูบาอาจารย์ก็จะมองแล้วเอามาย้ำเอามากระตุ้นใหม่อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้เราได้ มาตรฐานเดียวกันนะครับซึ่งวันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เอาไงดีเอามันต้องมีอะไรไปพิงไว้หรือเปล่าลองดูนะครับ <laughs> เอาไงดีแล้วจะขยับพัดลมหรือว่าจะขยับกระดาษ เอาไง นะครับแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้านะครับ นะครับผมไปเจอนะครับที่หลวงพ่อยังจำได้นะครับยังจำได้อยู่หลายปีแล้วนะครับหลวงพ่อที่อะไรนะที่ ขนทีวีกันนะโอ้ยนะครับพระเราก็ ลุยฮะโพกระสังนะครับ โพกระสัง ฝนตกครับตอนเย็นนะครับจะลงกิจกรรมช่วงเย็นนะครับเตรียมตัวมาอย่างดีจะลงช่วงเย็นนะครับฝนลงนะครับ ก็เป็นโรงยิมเนาะของโรงเรียนมันก็จะโล่งนะฮะ ฝนก็มาเลยครับ พระเราก็ พากันขนครับทั้งทีวีทั้งเครื่องเสียงครับตู้ลำโพงครับลุยกันครับนะครับไม่สนเรื่องของผ้าอะไรแล้วนะครับ งดกิจกรรมไปเลยครับนะครับก็เหมือนหนังเนาะหนังเร่จะไปฉายซะหน่อยก็ฝนตกมาเลยไม่ได้นะฮะก็ประมาณนั้น นะครับเมื่อไม่ได้เราก็ต้องมีการยกย้ายยักย้ายนะครับหรือไม่อาจจะต้องมีการตัดกิจกรรมออกไปตามกำหนดการแล้วก็เวลานะครับอุปสรรคไปหลายที่นะครับไปหลายๆภูมิภาคนะครับ ทำให้เรารู้ปัญหา เยอะนะครับ บางทีนะครับอย่าคิดว่า บางท่านนะอย่างผมก็คิดนะครับอย่าคิดว่าอบรมนักเรียนไปทำไมเจอแต่นักเรียนนิสัยไม่ดีเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ทำไมนะครับ อาจจะมีนะในความคิดเราอะ ไปอบรมเมื่อวานนี้ก็ไปอบรมใช่ไหมครับสมมตินะเมื่อวานนี้ไปอบรมก็ไปเจอเด็กบางทีคนก็เล่นคนก็เกเรเราก็มีความรู้สึกในใจละที่ โรงเรียนนี้ไม่ดีหรือเปล่านะครับ ไปอีกโรงเรียนหนึ่งก็ไปเจอสถานการณ์เดียวกันนะครับ แล้วยิ่งถ้าหากอบรมนะครับเป็นระยะเวลาหลายๆปีปุ๊บพอไปอบรมอีกนะครับก็เจอเด็กนักเรียนนิสัยเหมือนกันแบบเขา เราลืมครับเราลืมว่าเด็กนักเรียนที่เราสอนได้ดีนั้นเขาจบไปแล้วครับ เขาไปโตขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่งเขาจะกลับมาหาท่าน นะครับเขาจะจำท่านได้ว่าเนี่ยอาจารย์คนนี้แหละเคยอบรมแต่สมัยนักเรียนจำหนูได้ไหมจำผมได้ไหม ผมอบรมเนี่ยนะครับตอนนี้บางคนลูกสองไปแล้วนะฮะลูกสามอุ้มมา <laughs> เรารู้สึกเห็นพวกเขาแล้วเขาเติบโตแล้วเราดูเรา เราไม่ไปไหนเลยเนาะเราจะอยู่ประมาณแค่นี้ นะครับ ให้มีกำลังใจนะครับที่ว่าคิดว่าเราคนหนึ่งแหละครับเขาจะมีการต่อกันไงอนุบาลขึ้นป .1 ป .1 ขึ้นไปคนรุ่นที่เรานะครับโรงเรียนเดียวนะครับแต่เราจะเจอแบบเนี้ยอยู่บ่อยๆนะครับพื้นฐานของอุปนิสัยของเด็กจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ นะครับแล้วก็นะครับสำหรับครูบาอาจารย์ที่เคยเห็นนะครับเคยเห็นเคยไปเจอนะครับพหูสูตรถามว่าผมเริ่มวิทยากรเนี่ย ตอนแรกเลยเริ่มจุดเริ่มต้นยังไงนะครับ มันหนังชีวิตเลยนะครับ กว่าจะมาอยู่ถึงตรงนี้เหมือนหนังชีวิตคนเราเรามักจะมองที่แบบเหมือนนักร้องนะครับ แล้ว มีอย่างหนึ่งครับ บางรูปเนี่ย จะดังที่บ้านตัวเองบางรูปเนี่ยไม่เกิดส่วนมากไม่ค่อยเกิดหรอกที่บ้านเราอะนะครับพระเรามักจะไปเกิดที่หนึ่งครับเกิดในที่นี้เหมือนนักร้องไงเหมือนนั่นเนี่ยฮะไม่ดังครับที่บ้านเราจะไม่ค่อยดังฮะ จะไปดังที่อื่นนะครับ อย่างผมกลับไปบ้านเนี่ยที่บ้านรู้จักนะครับคนแถวบ้านเนี่ยรู้จักนะครับ เห็นหน้าเรารู้เลยนะครับรู้ว่าประวัติเราเป็นแบบนี้ทำแบบนี้เกี่ยวกับอบรมนะครับภาพเก่าแทบจะไม่มีให้เล่าเลยนะครับมีแต่เรื่องใหม่ทั้งนั้น จะไม่ค่อยดังครับแต่พอไปอยู่อีกที่หนึ่งกลับไปเอาเขาอยากรู้จักเรานะครับโอ้พามาจากอุบลราชธานีนะครับวิทยากรจากศูนย์จากจังหวัดด้วยมาอบรมโอ้โหพากันตั้งใจทั้งที่เมื่อก่อนเราก็มาจากนั้น นะครับ บางทีนะครับการที่เราไปหาความรู้จากอีกที่หนึ่งเนี่ยนะครับไปอยู่บางทีอาจเปลี่ยนบ้างไม่ได้แนะนำว่าไปเลยนะเพราะอะไรครับเพราะว่าการที่จะทำให้คนในหมู่บ้านเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลานะครับเขาจดจำภาพแต่เราเด็กๆขึ้นมากินเหล้าเมาเที่ยวเฮฮากว่าจะได้มาอยู่ตรงนี้ไม่กี่ปีไม่กี่เวลาจะดีสักแค่ไหนอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่พอเราหายไปนะครับสักหลายๆปีนะครับไปเรียนบ้างศึกษาบ้างอะไรบ้างนะครับ มีอย่างเดียวครับ การเรียนครับที่จะยกระดับเราได้ นะครับ การศึกษาการเรียนนะฮะที่จะยกเราขึ้นนะครับ แล้วทีนี้นะครับผมเริ่มตั้งแต่ปูเสือครับ นะครับ ปูเสือ ให้เขาครับปูเสือให้นะครับชอบมากครูบาอาจารย์นะครับผมอยู่ที่วัดป่าบ้านม่วงนะฮะก็ปูเสือให้เขามาอบรมก็ปูเสือมองครับอยู่ข้างนอกครับคอยเสิร์ฟน้ำให้เขาเหมือนเณรนั่นแหละครับจุดเริ่มต้นครับน่ารักมากครับ ใส่ห่มผ้าดีๆเห็นเขาห่มดอกจะห่มมาเขาบ้างนะฮะห่มผ้าห่มยังไงมองเขาครับแอบมองเขา มาแอบห่มเองนะครับมาห่มเอง แล้วทีนี้ เห็นวิทยากรก็ถือไมค์เหมือนพระเอกครับ เหมือนแบบเรามองเห็นโอ้โหมันดูแบบตอนเดินมาแล้วก็คนนั่งอยู่เต็มฟัง เรายิ้มอยู่คนเดียวนะฮะรู้สึกปลื้มอ่ะ มันพาเราไปได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรมาเราคิดว่าบวชก็คงจะบิณฑบาตฉันแล้วก็นอนเว้นประมาณนั้นนะฮะไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น นะครับเทศบ้างอะไรบ้างนะครับเคี้ยวหมากอะไรบ้างคิดอยู่แค่นั้น ความคิดตอนนั้นนะฮะแต่พอมาเห็นตรงนี้ปุ๊บครับรู้สึกเลยครับว่า ทางตรงนี้มันไกลมากนะครับแล้วเรารู้สึกเหมือนเราเห็นนักร้องนะฮะเห็นแบบดาราดังอะไรเงี้ยมานะฮะเราไปยืนอยู่ตรงนั้นสักวันหนึ่งฉันจะต้องไปยืนตรงนั้นให้ได้ นะครับอยากเป็นครับอยากพูด นะครับเห็นเขาพูดบ้างอะไรบ้าง เริ่มครับอยากไปกับเขาครับไปช่วยครับเหมือนคอนวอยอะฮะ นะครับว่าจะได้มาเป็นนักร้องชีวิตเหมือนกันเลยนะ ไปช่วยต่อลำโพงเขาบ้างอะไรบ้างนะครับประสบการณ์ครับสะสมนะครับนี่ถือว่าทุกท่านที่มานี่ถือว่ามาทางลัดเลยนะครับถ้าไปเริ่มแบบผมเนี่ยไม่ใช่ว่าไปอยู่ปุ๊บแล้วเขาให้เป็นนะครับไปครับไปกับเขาครับเหมือนกับเด็กเล่หนังเนี่ยฮะ ขนตู้คอนวอยฮะทำ บางทีก็ได้เป็นหางเครื่องบ้างครับเขาเรียกไปอย่างเงี้ยฮะได้เป็นหางเครื่องเขาอยู่ข้างหลังก็คือมานั่งคุมนะครับ เขาจัดโต๊ะไว้ให้เราไปนั่งนะมุมนี้มุมนี้ครับเพื่อคุมเด็กให้ก็ให้เราไปนั่งนะเราก็นั่งอยู่นั่นนะฮะไม่ได้พูดอะไรครับนั่งนะฮะเป็นชั่วโมงครับ เห็นเขาพูดเขาคุยเห็นเขาทำเห็นเขาเล่นนั่นนี่เห็นมุกนั่นมุกนี่มองเขาครับดูเขาเล่นแบบได้เห็นเขาตลอดครับเขาทำอะไรบ้างนะครับแต่ละชั่วโมงชั่วโมงไปนั่งครับขยันไปนั่งครับเมื่อยก็นั่งดูเขาอยู่นั่นนะครับเขาเล่นกิจกรรมอะไรบ้างแล้วก็เก็บเขาความรู้สึกตัวเอง นะครับ ทีนี้นะครับก็โตขึ้นมาทีนี้ก็เริ่มกิจกรรมแรกที่ลงคือกิจกรรม นะครับ พาทานข้าวครับนี่คือกิจกรรมเกิดนะครับใครที่พาทานข้าวไม่เป็นนี่ถือว่าไม่จบคอร์สนะฮะ กิจกรรมแรกเลยนะครับเหมือนนักมวยเหมือนนักกีฬาทุกอย่างต้องมีใช่ไหมมี basic ใช่ไหมครับพื้นฐานนะเริ่มจากการพาทานข้าวครับ ถ้าใครไม่เคยผ่านตรงนี้ไม่มีระเบียบอะฮะไม่ค่อยรู้หรอก ถ้าคุมก็ทานข้าวได้นะฮะทานข้าวได้เนี่ยนะฮะ <coughs> เราเนี่ยจะทำเราเป็นคนที่ ยึดชีวิตเขาได้เลยนะฮะ เรารู้สึกมีอำนาจมากเราจะให้ทานก็ได้ไม่ให้ทานก็ได้ ใช่ไหมครับดูว่าโอ้โหเรามีอำนาจมากเลยนะฮะสั่ง ช้อนดังหนึ่งครับเป้งเป่านกหวีดครับปี๊ดหยุดครับ เขาฟังเราครับแล้วเขาก็จะเห็นว่าเราคือคนให้ชีวิตเขาในแต่ละวันนะครับเขาจะดีกับเราเป็นพิเศษ นะครับใครที่พาทานข้าวนะครับสมมติว่าตอนนี้อากลับไปเนี่ยจะไปพาเขาทานข้าวนะครับท่านนะกุมชีวิตเขาไว้ในมือเหมือนลูกไก่ในกำมือนะฮะเขาจะฟังเราเป็นพิเศษครับเพราะเขาจะหิวจะอิ่มอยู่ที่เรานะครับทีนี้นะครับ ทุกที่ครับ เรื่องการทานข้าวเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราปล่อยมาก คือเด็กนักเรียนเนี่ยหรือว่าเราก็ได้อะในบ้านเราเนี่ยถามหน่อยมีตรงไหนบ้างที่ทานข้าวไม่ได้ ข้างถนนหน้าบ้าน ไล่มาเลยครับรั้วหน้าบ้านเข้ามาในบ้านครับตรงที่แคร่หน้าบ้านเข้าไปในบ้านครับหน้าทีวีครับขึ้นไปข้างบนครับบนบันไดครับคนบันไดเข้าไปห้องนอนครับหลังจากห้องนอนลงไปอีกครับ ไปหลังครัวครับหลังบ้านหลังบ้านไล่ไปหน้าห้องน้ำครับบางคนเอาไปกินในห้องน้ำด้วยเลยครับ ไม่มีฮะไม่มีที่ไหนที่จะทานข้าวแล้วมีความสุขเท่าบ้านเราเราเน้นตรงนี้ครับนี่คือจุดประสงค์ ในการที่จะทานข้าวนะครับผู้ที่จะเป็นวิทยากรพาเขาทานข้าวคือ ต้องรู้เลยว่าเราพาเขาทานข้าวทำไม นะครับแล้วเรื่องของระเบียบครับถ้าเราจัดระเบียบการทานข้าวได้นะครับแก้วน้ำวางไว้ด้าน ไหน ด้านไหน ด้านขวาถนัดหยิบ จานข้าววางไว้ด้านไหน ด้านซ้าย เอาแค่3กติกาครับนะครับ วางจานข้าวตรงพร้อมเรียบร้อยอะฮะเขาดูแค่นี้ครับ1รองเท้า2ทานข้าวนะครับ3เวลาแยกย้ายแค่นั้นเองครับทำให้3อย่างนี้ให้ได้ เดินเข้าไปปุ๊บเห็นรองเท้าแล้วเกะละกะวางอยู่ทั่วนะครับ ครูบาอาจารย์บอกว่าเห็นแค่รองเท้าวางไว้เป็นระเบียบคนข้างในก็เหมือนรองเท้านั่นแหละ นะครับถ้าเราจัดรองเท้าได้ข้างในนี่ก็คือ ไม่ต้องพูดถึงครับ นะครับ นี่แหละครับเป็นหน้าเป็นตาเพราะคนเดินเข้าไปก็เห็นรองเท้าก่อน รองเท้าโอ้โหวางขี่กันบ้างบางทีขี่รองเท้าผ้าเอกนะครับบางทีซ้อน3นะฮะ <laughs> นะครับบางทีรองเท้าเราซื้อมาใหม่ๆนะฮะคู่ละ200-300นะครับโดนอีกเกือบดาวเทียมคู่ละไม่กี่บาทไอ้อยู่ขึ้นบนเราเลยครับเหมือนมันจะไปข่มขืนรองเท้าเราประมาณนั้นนะโอ้เห็นรองเท้าแพงไว้เอาจอดข้างบนเลยนะ <laughs> โอ้สุดยอดนะครับจัดให้ได้ครับจัดรองเท้าให้ได้ ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับนี่คือปัญหาสังคมเลยนะฮะเรื่องรองเท้าเนี่ย นะครับ ห้ากรุณาถอดรองเท้าไว้ข้างนอกก็ไอ้ตรงที่เขียนนั่นแหละครับรองเท้าเต็มอยู่ตรงนั้นนะฮะ <laughs> นะครับ ยิ่งมีป้ายบอกยิ่งจะไปตรงนั้นนะฮะดูว่าทุกวัดมีหมดนะครับเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ใส่ใจตรงนี้ไง นะครับรายละเอียดเริ่มต้นครับจัดรองเท้าให้ได้ ทำยังไงอะจะจัดได้นะครับ โซแบ่งโซนให้เขาเลย อย่างเป็ดกลุ่มอย่างเงี้ยเขียนป้ายไปติดเลยครับกลุ่มที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่3กลุ่มที่4กลุ่มที่5กลุ่มที่6นะครับ แล้วใครดูแล หัวหน้าแถวรองหัวหน้า เลขานะครับการจัดหัวหน้าแถวนะครับแล้วก็รองแล้วก็เลขาเนี่ยเราจัดยังไงหัวหน้าอยู่หน้า นะครับเลขาอยู่ถัดจากหัวหน้า แล้วรองอะรองอยู่ข้างหลังเลยครับข้างหลังสุด3คนนี้ฮะจะเป็นตัวแปรของกลุ่ม จะเป็นคนที่ช่วยเรานะครับจัดชานข้าวตรงไม่ตรงแก้วน้ำตรงไม่ตรงเอาแค่นี้ฮะแล้วจัดตรงนี้ได้ถ่ายรูปสัก100 ครั้งก็สวยครับ ยังไม่ต้องไปถึงเรื่องของการบรรยายนะฮะเอาแค่จัดระเบียบแถวให้ได้เพราะผมเชื่อเลยครับว่าประมาณ 80% ก็คือที่ ดูแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็คือระเบียบวินัย เด็กนั่งไม่เป็นแถวไม่เป็นระเบียบเหมือนที่ผมบอกนะครับนั่งพับเพียบซ้ายทั้งหมดนั่งพับเพียบไปทางด้านซ้ายทั้งหมดนั่งพับเพียบไปทางด้านขวา ถ่ายรูปกี่ครั้งก็สวยครับ คนที่มาดูก็เห็นสวยครับประมาณนี้นะครับคนที่พาทานข้าวจะเป็นคนที่คุมเกมคุมระเบียบคุมความเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะฮะทำให้ได้นะครับทานข้าวเดี๋ยวค่อยไปคุยกันเรื่องนี้อีกทีหนึ่งนะครับเรื่องกลเม็ดเคล็ดลับนะครับในการที่จะจัดการตรงนี้ได้ นะครับ ก็มาถึงเรื่องของเรานะครับที่จะนำเสนอนะครับสิ่งที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าก็คือจะมีในเรื่องของโน้ตบุ๊ก นะครับคงจะไม่ใช้ PC มันยากขนยากก็จะเป็นโน้ตบุ๊กซึ่งตอนนี้นะครับผมเอาโน้ตบุ๊กมาให้นะฮะก็ยี่ห้อใช้ได้อยู่นะครับ นะฮะไม่ใช่เอารุ่นเมื่อ 80 ปีที่แล้วมาให้นะเอารุ่นใหม่นะฮะมี <laughs> พอร์ตผมเกรงว่าโน้ตบุ๊กของท่านเนี่ยมันจะไม่มีพอร์ตอะไรนะ HDMI เป็นพอร์ตแบนๆอ่ะ ถ้าเป็นรุ่นก่อนมันไม่มีมันจะมีแต่ VGA ของผมยิ่งไม่มีเลยครับ VGA ไม่มีเขาตัดทิ้งไปเลยครับไม่ใช้เลย ยิ่งทีวีสมัยใหม่เนี่ยนะฮะจะมีแต่พอร์ต VGA มันให้ภาพที่ชัดกว่าตอนนี้ก็เอาโน้ตบุ๊กมาให้นะฮะโน้ตบุ๊ก แล้วก็ ท่านก็สามารถที่จะเอานะครับแฟลชไดรฟ์ไปเสียบนะครับแล้วก็นำเสนอได้นะฮะ แล้วใครที่มีแผ่นซีดีก็เอาแผ่นซีดีลงไปนะครับเปิดตามแผ่นซีดีลองให้หมดครับนะครับลองแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ผมว่าทุกท่านนะฮะคงเตรียมใครที่บอกว่าไม่มีโน้ตบุ๊ก นะครับก็มีให้แล้วนะฮะ มีให้แล้วนะครับ ตัดปัญหาเรื่องโน้ตบุ๊กนะผมไม่ได้มาครับนี่โน้ตบุ๊กมีให้ครับโน้ตบุ๊กกลางครับพร้อมที่จะรับทุกอย่างที่ท่านนำเสนอเข้ามาในนี้ <laughs> นะครับ ไม่เป็นไร มีปัญหาเดี๋ยวผมลง Windows ให้ใหม่ <laughs> ใช่ไหมครับพระเราก็ต้องลงเองนะฮะพึ่งก็ไม่ได้ Windows ผมก็ลงเองโปรแกรมลงเองอะไรเองครับกระซิบครับ เป็นของเถื่อนทั้งนั้นเลยนะฮะเอามาลงนะฮะของ <laughs> แต่โน้ตบุ๊กผมลงแท้นะครับผมไปซื้อแผ่นมาประมาณ 4,000 กว่านะครับ Windows 10 4,000 กว่าเลยนะครับ ของตัวเองใช้แท้ครับใช้ เพราะอะไรเพราะมัน repair ตัวเองได้ครับมันซ่อมตัวเองได้ไม่จะติดไวรัสหนักขนาดไหนมันก็สามารถที่จะกลับมาใช้งานได้ ของแท้ครับดีอย่างเงี้ยฮะ 4,000 กว่ากับราคาที่เราไปลงเท่าไหร่นะ300นะครับต่างกันนะครับบางคนไม่รู้ว่าทำไมต่างกันก็เหมือนต้นไม้เหมือนเขาตัดพันธุ์เหมือน พันธุ์พืชที่เขาตัดพันธุกรรมอ่ะก็ตกแต่งนะก็ตัดพันธุกรรมยิ่งใครที่เล่นเน็ตบ่อยๆยิ่งเสื่อมเร็วครับ นะครับ จะประมาณนั้นนะฮะถ้าหากว่าเรารักจริงๆนะฮะแบบว่าโน้ตบุ๊กเนี้ย เครื่องนี้แหละพอใจแล้วนะฮะเอาสเปคแบบนี้ก็แนะนำนะครับในเรื่องของโน้ตบุ๊กที่จะใช้นำเสนอสื่อแล้วยิ่งถ้าเป็นพอร์ต HDMI แบบนี้ด้วยนะครับแนะนำให้เป็น Core i ขึ้นไปนะครับถ้าต่ำกว่านั้นก็ทำใจหน่อยนะครับเพราะว่ามันอาจจะประมวลผลออกจอได้ไม่เต็มที่นะครับก็จะเป็น Core i ขึ้นไปตั้งแต่อะไรนะ จะเป็น Core 2 Duo นะครับแล้วว่าจะเป็น Core i3 Core i5 Core i7 นะครับหรือจะเป็นอะไรนะ Snapdragon หรืออันใหม่อะ Quad Core อะไรพวกนี้นะฮะก็ใช้พวกนี้ฮะยิ่งรุ่นใหม่ๆมันก็จะมีอะไรใหม่เกิดขึ้นเพราะว่าทางฝ่ายการผลิตเขาไอ้พวกการตลาดเขาทำเครื่องมาเพื่อที่จะโละเครื่องเก่าออก นะครับ รุ่นใหม่มาปุ๊บจะมีอะไรใหม่เพื่ออะไรเพื่อโละตัวเก่าออกบางทีเราต้องจำเป็นต้องขาย นะครับเพราะว่าใช้กับพวกจอรุ่นใหม่ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะฮะนี่คือไม่งั้นเขาคงไม่ได้ขายของ นะครับก็แนะนำประมาณนี้นะฮะในยุคนี้ แล้วก็ น่าจะพร้อมนะครับก่อนที่จะพร้อม โอ้คนนั้นพร้อมเป็นพิเศษเลยนะฮะ เนี่ยพร้อมมากสงสัยคงจะ ต่อยอดมาจากช่วงไหว้พระนะฮะ <laughs> นะครับ ครับ เน้นเอามาดิสิมาดิสิแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเลยพระอาจารย์เราจะถามแล้วเหรอมานี่มานี่มา เลย แป๊บหนึ่งมา แป๊บหนึ่งนะฮะ มา07เน้นบอส มานี่ ไหว้พระอาจารย์ก่อนครับมาหนึ่งครั้งบอกนักเรียนนะครับเรื่องมารยาทก่อนออกมานะครับไหว้ถ้ามีพระพุทธรูปให้ไหว้พระพุทธรูปก่อนแล้วไหว้พระนะครับเน้นบอสนะครับเน้นบอสนะครับสามเณรวีรพงษ์วงศ์สิรินะครับ เน้นบอสอยู่ไหนอยู่วัดไหน
อยู่วัดบุรพาพิสัยครับ
โอ้บุรพาพิสัยอยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่หนองบ่อครับ
หนองบ่อ ตำบล
หนองบ่อ
อำเภอ
เมือง
จังหวัด
อุบลราชธานี
ประเทศ
<laughs> ประเทศไทย
โอ้โหแสดงว่ายังมีสติอยู่นะฮะปกติแล้วนินบอสเนี่ย เป็นสัตว์กินพืชหรือว่าเป็นสัตว์กินเนื้อปกติเราจะกินแบบไหน
กินทั้งสองครับ
กินทั้งสองแต่ว่าเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะฮะกินได้เลยพวกนี้แล้วส่วนมากเวลาเราออกไปหากินเนี่ยส่วนมากเราจะไปหาที่ไหน <laughs> เอา อาหารมันทำมาหาเราได้ไหม ได้ไหมมันเดินมาหาเราเองได้ไหม ไม่ได้เราต้องไปหาอาหารสินะฮะพระอาจารย์พูดผิดเปล่าไม่ผิดเนาะ แล้วเวลาเราออกไปหากินถูกไหมออกไปเพื่อหากินใช่ไหมอยู่ในครัวครัวมันออกมาหาเราเลยไหม ไม่ได้โอแสดงว่าพระอาจารย์พูดไม่ผิดนะฮะเราออกไปหากินนะฮะส่วนมากเรากินเนี่ยจะกินเป็นๆแล้วทำให้มันตายก่อนแล้วค่อยกิน ทำให้ตายก่อนใช่ไหมปกติเราจะ แบบลากลงไปกินไหมหรือว่านั่งกินตรงนั้นเลย <laughs> เอาแค่นี้แหละนะฮะเอาครับอาสาธุอาปานั่งที่ <laughs> ประมาณนี้นะฮะเทคนิคการใช้ก็ทำให้เขาชุ่มชื่นขึ้นทำให้เขาสดใสขึ้นความจริงคำพูดถ้าคนอีกคนหนึ่งเขาจะมองไปอีกแบบนะครับแต่ความจริงก็ประมาณนี้ฮะนะฮะ